ชีวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่บอสสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับสอทิติศักดิ์นะครับผมบ้านซำม่วงนะครับผมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะโอ้บรรยากาศครับผมพี่น้อง ทางพุ่นก็จะเป็น ผาหมออีแดงเป็นเขาพระวิหารนะครับเด้อ ตอนนี้เขาอยู่กันที่บ้านซำม่วงนะครับนะ ดินก็แดงแดงงามครับผมนี่ดินภูเขาไฟเลยนี่แล้วเนาะ เตรียมปลูก พืชผลทางการเกษตรแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นสวนหรือว่าพื้นที่ติดกับสวนสอทิติศักดิ์นะครับผมสวนคุณปู่คุณย่ากำจัดคุณย่าสวัยนะครับผม ทางไปสวนสอทิติศักดิ์สวนทุเรียนภูเขาไฟของเรานะครับนะบรรยากาศดีแห้งครับผมก็เลยเอามาฝากครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนสอทิติศักดิ์นะครับผมเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่บรรยากาศ ทุเรียนนะครับเรามาถึงนี่มีทุเรียน เต็มเลยนะครับนะ นี่คือสวนทุเรียนนะครับ ย่าไหวกำลัง หานกิ่งบักเงาะ <laughs> นี่เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศหน้าสวนกันครับผม ดูหน้าสวน โอ้โห นี่คือบรรยากาศหน้าสวนนะครับนะ สอทิติศักดิ์นะครับบ้านสำม่วงนะ นี่เลยเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชม ด้าน ในกันนะครับ นี่ หน้าสวนก็จะมีต้นง้อแบบนี้เลยนะครับ ดูดู แม่ชิมทุเรียนแล้วอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยรออยู่รออยู่
รออยู่ ดูดูนี่ นี่เงาะเงาะ
มามาจะพาชิมพี่บอสชิมไหมล่ะ
เนาะให้แม่นินชิมทุเรียน เออ ทุเรียน
ลมพัด
นี่เจ้าของสวน เจ้าของสวน
โอ้เจ้าของสวนวิชาญบางเงาะ
<laughs> อันนี้เมื่อยนะว่าสันหาร้านโดนหลายว่าสัน
เจ้าของสวนงานข้าง
อันนี้ creator นะครับมาจาก บุรีรัมย์นะครับนะ โอ้ย มาถึงมือกันพอดี
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบ่
มาเชียร์ค่ะ
ฮะ
มาดูทุเรียนภูเขาไฟกันนะคะ
อุ้ยแม่นินชิมแล้วอ่ะ แม่นิน อร่อยไหม
เยี่ยม
เยี่ยม ชีวาทุเรียนไหมลูก
อื
ปีนี้ อันนี้เป็นทุเรียน ชุดแรกนะครับ ของสวน
เนี่ย
ฐิติศักดิ์นะ
ได้แล้ว
เป็นทุเรียน
ชิมไหม
ชุดแรกนะครับนะ
ได้แล้ว
เรียน
เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นผลปีแรกนะครับ
อืม
เดี๋ยวพ่อนายขอชิมบ้างนะครับนะ
ได้พอดีได้หาจ้ะ แต่มันแม่แต่เลย
อืม
แต่ว่า
อันนี้ เป็น ไก่ฉีกอืมไก่ฉีกแกไก่ฉีกแบบนี้ อืม
อืม
มาถึงก็กินเลยครับทุเรียนเลย เดี๋ยวเอาตัว
ไม่ฉีกไหม
บอกไว้เรียบร้อย
บอกไว้ บอกให้ตู้เย็น
พี่เราจะไปชิมง้อไหมลูก
อันนี้แบบ สุกเลย
มาพี่วาพี่วามาแม่พาไป
นิ่มๆเลย
พี่วามาแม่พาไปชิม
อืม ไม่หวานแบบ
เออตัวไหนแกได้ที่ตัวขาวน่ะมันมันโลนก่อน
อืม อืม
มันได้อายุมัน
อืม
ใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าไหนรองเท้า
มันมันได้อายุมันตกตัวอันนี้
เพิ่นว่า
ออกขาวๆเนี่ยน่ะ
กินเบิร์ดบอเพิ่นว่าเดี๋ยวจะพาไปดูลูกทุเรียนที่ยังอยู่ในต้นนะครับยังไม่แก่เรายังไม่ตัดนะครับนะ วันนี้วันที่ เอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับยังไม่แก่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูเงาะด้วย ไปกันครับ เดี๋ยวเรา มาดูย่าไหวก่อนนะครับ ย่าไหวทำอะไรครับ
ย่ากำลังเก็บเงาะให้ไงคะ
คุณ ย่าก็เก็บบักเงาะบานหน้าสวนเลยครับนี่ เงาะอยู่ในสวนเลย
สารนะคะเงาะ
เพิ่นว่าไอ้ทาร้านโดนไหลวะ
จะมันหล่นเบิดละ
<laughs> จนบักเงาะล้วนเบิดแล้วซั่น เป็นไงแม่นิน
ยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยอ้าว
นี่นี่นี่ตัวนี้
เอาซิมเบิงซิมเบิง
รอกล้องอยู่
เอาออก ซิมเบิงแกะซิมเบิง
อือ อืม
แซ่บบ่
หวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบ
อันนี้เราก็กำลังจะตามน้องชีวาแล้วก็
พาเดินเยอะหรอก
คุณย่าไว้นะครับ เข้าไปในสวนทุเรียนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในสวนทุเรียนแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับ ยาวไปเลยนะนู่นแล้วก็ไปปลูกใหม่อีก ห้าไร่ด้านหลังนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นทุเรียนที่มี ผลก่อนนะครับ ไปกันเลยครับผม ไปดูกัน ว่าไงบอส ต้นนี้เหรอ ต้นนี้ก็มีแล้วนี่ต้นนี้ก็มีลูกเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูต้นนี้ก่อน นี่ ต้นนี้ก็มี นะครับ นี่นี่นี่ลูกทุเรียนนะ นี่ อันนี้ก็ลูกที่สอง เป็น ทุเรียนชุดแรกนะครับนะ อ้าว
เอาแค่น้อยๆต้นก็พอเพราะว่า หลานคงจะหิวข้าวแล้ว
<laughs> ดูดู
ที่บ้านมันมี
เอาชีวา
ต้นแตงโม
อาเชียแนะนำหน่อยลูก
ว้าวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู นี่
ดีเนอะ
ทุเรียนปีแรกจ้า
โอ้ ทุเรียนปีแรกจ้า อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทอง
ใช่หมอนทอง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ เจ้าของสวนนะครับผม นี่
บอก
ย่าไหว
แตงโม
สวัสดีค่ะสวนสอทิติศักดิ์นะคะ
เอ่อ สวนสอทิติศักดิ์ครับตอนนี้ทุเรียนเราอายุกี่ปีครับ
ค่ะ ตอนนี้สี่ปีสี่ปีกับอีกกี่เดือนเนาะพฤษภาสิบพฤษภาปีหกหกเท่าไหร่หกสี่เราปลูกปีหกหกสี่
หกสี่
สี่ค่ะ
ตอนนี้หกแปดก็สี่ปีเต็มๆนะครับ
ค่ะ สี่ปีเต็มเต็ม
ออกผลแล้วนะครับนะ ออกผลแล้ว ยาวเลยนะครับ ล็อตแรก แปลงที่เราปลูกแปลงแรกกี่ไร่
อ่าประมาณประมาณหกไร่ค่ะ
คุณย่า ประมาณหกไร่แล้วก็ลงอีก
ไฟ
ไหนพืชเสริมครับผม
นี่มังคุดตอนนี้เหลือมังคุดแล้วตอนก่อนเป็นกล้วยกล้วยออกแล้วนะคะ
นี่ มังคุดนะครับ กล้วยเอาออกแล้ว
จ้าก็จะ
อันนี้ต้นนี้ก็
สวยหน่อย
โอ้ต้นนี้ก็หลายด้วยนี่นี่
ค่ะก็พอมีมั่งมีมั่งมีหน่อยๆ
ดูครับ ยังไม่แก่นะครับนะนี่ ก็มีเกือบที่เกือบทุกต้นนะครับนะ ล็อตแรกหกไร่เราปลูกกี่ต้นคุณย่าไหว
ประมาณร้อยร้อยร้อยมันมีต้นคู่ด้วยก็ประมาณร้อยสองต้น
ประมาณร้อยนะครับนะ ตรงไปนู่นอีก สัก ประมาณสิบกว่ากิโลก็จะเป็นเขาพระวิหารนะครับนะ <laughs> ติดกันนะครับนะใกล้เขาวิหาร มีทุกต้นนะครับนะ หมอนทองภูเขาไฟนะครับนะ ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับที่เราจะตัดนะ นี่ สวยมากๆเลย ทุเรียนสี่ปีนะครับผมนี่ ไป
ไป
ดู พี่ชีวากับ พี่บิ๊กบอสมาชมด้วยนู่นนู่นต้นนู้นใหญ่มาก ต้นนู้นลูกลูกใหญ่มากพี่บอสไปดู
ไหน
นี่นี่นี่ต้นนี้นี่ นี่
โอ้ my god
<laughs> อุ้ยใหญ่มากลูกนี้โอ้โห ประมาณ ห้าหกกิโลนะเนี่ยนะดู โอ้โห ประมาณหกไร่ตอนนี้เรามีอยู่ที่ประมาณ
ไป
ร้อยร้อยหกต้นนะครับประมาณนี้นะ
เห็นไหม มา
ย่าไว้บอก ตรงนู้นก็จะเป็นมีบ่อปลานะครับนะ
ใช่แล้ว
บ่อกักเก็บ
ปลาเล็ก
น้ำบ่อกักเก็บน้ำนะครับนะก็เป็นก็เลี้ยงปลาไว้ด้วย โอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวแดดก็จะมาแล้วค่ะ
ไปกินทุเรียนกันเถอะ ไปกินทุเรียนกันเถอะ มายืนด้วยกันหน่อย
ไป
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกินทุเรียนกัน
ว้าว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมายืนมายืนเทียบให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้โหบรรยากาศดีมากเนาะพี่บอสเนาะ
ใช่
โอ้โห ดูทุเรียนเดี๋ยวพ่อนายพาไปดูอีกหนึ่งลูกนะครับลูกนี้นะพ่อนายก็กำลังจะเดินออกไปหน้าสวนนะครับมาเจอลูกนี้อีกนะครับนะ ให้ทุกท่านได้ดูนี่
โอ้โห ลูกใหญ่โคตรใหญ่
นี่นี่แหละนี่แหละ
ลูกโคตรใหญ่
ใหญ่มากเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเนาะ
อันนี้ลูกโคตรใหญ่
ทุเรียนสี่ปีนะครับสี่ปีเต็ม สี่ปีนิดๆสี่ปีหนึ่งเดือน ดูแม่นินกำลังจะเดินมาดูนะครับต้นนู้นก็ใหญ่มาก คือ มีทุกต้นนะครับออกผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับนะสี่ปีนะครับทุเรียน ของปู่ ชีวานะปู่กำจัดนะครับผมแล้วก็ย่าสวัยนะครับผม เยี่ยมเลย มาถึงที่สวนปุ๊บยังไม่ทำอะไร <laughs> ทุเรียนปอกไว้ให้กินเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มีอีกเยอะเลยแต่ว่ากินวันเดียวก็คงจะไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นร้อนใน <laughs> อิจฉาไหมครับ <laughs> ย่าไหวก็
เขามาไหมหนูน้อง
มาเอาเงาะต่อนะครับ
มันลงจากภูเขามาหนุ่มไดโนเสาร์หนุ่ม มันวิ่งไล่พี่ชีวากับพี่บิ๊กบอสมาจากทางนู้นน่ะเห็นไหม
ตัวยังอีกร้านอีกเนาะ
เห็นไหมหนุ่มมันวิ่งไล่มาแล้วหนุ่มเห็นไหมมันวิ่งไล่พ่อมาแล้วน่ะ
ทุเรียน
ทุเรียน เยอะมากเลยค่ะ
ว้าวกินเบิร์ดบ่เนาะมื้อนี้เนาะกินเบิร์ดบ่
ผมขอกินจ้ะ
อยู่ตรงกลางคุณพ่อมันต้องขึ้นไปตัด
นี่ โอ้ยอันนี้ก็บ่แม่น
ตัดงาลงมา
บ่แม่นหน่วยน้อยเด้ครับนี่ สี่โลนี่ลูกก็สี่กิโลนะครับ
เอางามันลงมาโหลด
เบิ่ง อันนี้ พื้นที่บ้านบ้านสวนครับผมเป็นหม่องมา นางพักนางเศร้าซื่อๆดอก มีห้องนอนสองห้องนอนสองห้องน้ำบักอย่างดีเด้ นี่ ห้องนอนห้องอาบน้ำห้องน้ำครับเรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศก็โอ้ย หุ่นเขาบริหารครับผมหุ่น
เครื่องสำอางแม่ เครื่องสำอางแม่
ผาหมออีแดงเอ้านะครับ บรรยากาศก็ขึ้นมาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวจะขอตัวกลับไปที่อำเภอกันทรลักษ์ไปบ้านปู่กันนะครับ
ไปชีวาเร็วๆไปเก็บเงาะเร็ว
ไปครับผมพุ่น
โอ้ย
อีกยังอีกเนาะบ้านี้พุ่นปู่จ้ากะ ฟื้นแล้วครับผมบางหันนอนอยู่ ฟื้นมาเอาบักงออีกแล้ว พุ่นไหมนินโซ่โซ่เบิ้ง ปลอดสารนะครับผมเป็นเงาะปลอดสารนะครับเงาะ ตั้งใจปลูกแต่ว่าปลอดสารนะครับผมพุ่น
ด้วยโอ้ อะไร อะไร อะไร
โอ้โหผุนพี่เซนเตอร์เฮา พี่บิ๊กบอสนะครับผม หุ่นพี่ชีวา
ได้ดอกไม้
นู่น มุกดาก็มาด้วยนะมุกดาเดี๋ยวจะว่าไม่เห็นมุกดานุ่นย่าทวดก็มานะครับนะ
พี่วาเร็วเนี่ย
พูด โอ้โห มากันทะลักนี่บ่อึดแต่ผลไม้กิน อันนี้คือทุเรียนจากสวนซอสทิติศักดิ์นะครับนะเป็นทุเรียนชุดแรกนะครับ นี่ ตัดมาใหม่ๆเลยนี่เพิ่นไปเคาะเคาะเคาะมาแก่ได้ที่เพิ่นก็ ตัดมาเลยครับนี่พูดเจ้าของสวนเพิ่น เยี่ยมเลยปีนี้ปีนี้เพิ่นเยี่ยมมันมีทุเรียนปีแรกน้ำเขาแล้ว เออ อันนี้ เบาๆนะครับนี่ อยู่สวน บ่ท่านแก่จัดก็เลยบ่ท่านได้ตัดมาอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นติฝากหลานเพิ่นว่า อันนี้มันฝากหลานของฝากนะครับนี่ นับเบิ้งของฝากเบิ้งของฝากอู้
สามหน่วย
นู่น นี่
แก่ละสามหน่วย
บักเงาะ นู่น
อ่านไปเป็นละ
<laughs> กล้วยก็มีนะครับเด้อ นู่น อันนี้คือผลผลิตจากสวนสอทิติศักดิ์นะครับบ้านสะม่วงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปีปีแรกก็พุทธศักราชปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม นี่ละทุเรียนปีแรกเข้า นะครับ สวัสดีครับผมทุเรียนภูเขาไฟครับ อร่อยมากเลยบิ๊กบอสมา <laughs> พี่บอสไม่ชอบเหรอ
กินดูแต่ลิ้น
อืม อร่อยมาก นี่ ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ อืม แซ่บ เอาสำหรับวันนี้เราก็มาสวนทุเรียนภูเขาไฟตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคุณปู่แล้วนะครับเอาน้องชีวาฝากหน่อยลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้น้องเชียร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนว่าเราสองคนพ่อลูกทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ